สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยว ชาแนลนะครับผม สวัสดีปีใหม่สำหรับ ปี 2566 นะครับพี่น้อง เป็นวัน แรกและก็ คลิป แรกในรอบปีนะครับพี่น้องในปีนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับพี่น้อง ก็จะมาพูดถึง เรื่อง แรงงาน ในเกาหลีเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเป็นการ พูดถึงเกี่ยวกับแรงงานที่ เดินทางเข้ามานะครับเดินทางเข้ามา ในระบบ การสอบมาหรือว่าแรงงาน EPS นะครับพี่น้องแรงงาน EPS หรือว่าแรงงานถูกกฎหมายนี่เองนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ เป็นฤดูหนาวนะครับพี่น้องแต่ก็ มีแรงงาน ต่างชาตินะครับเป็นแรงงานต่างชาติแรงงานถูกกฎหมายเนี่ยอย่างของไทยเราเนี่ยได้เดินทางเข้ามาที่เกาหลีเยอะพอสมควรนะครับแทบจะทุกวันนะครับพี่น้องนะครับแทบจะทุกวันนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่สอบไว้นะครับคนที่สอบไว้นะครับพี่น้อง บางคนก็ใช้เวลาสอบเป็นปีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนนะครับช่วงนี้นะครับปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ย เกาหลีใต้ขาดแคลนแรงงานและก็ต้องการแรงงานถูกกฎหมายนะครับต้องการแรงงานเยอะมากนะครับพี่น้อง ก็เลยเป็นที่มาของการช่วงนี้จะนำเข้าแรงงานเยอะนะครับนำเข้าแรงงานเยอะแล้วก็การกวาดล้างนะครับการกวาดล้างการผลักดันแรงงานที่ผิดกฎหมายหรือว่าแรงงานผีน้อยเนี่ยนะครับ ออกจากประเทศนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานก็ยังมีอยู่นะครับทางนายจ้างก็จำเป็นที่จะต้องหาแรงงานเข้ามา ชดเชยแล้วก็ทดแทนส่วนที่ ขาดไปนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอย่าง เห็นมาเนี่ยไม่กี่วันมานี้ก็มีเข้ามานะครับมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับพี่น้องแรงงานที่สอบไว้นะครับก็ยินดีด้วยดีใจด้วยนะครับผมดีใจด้วยสำหรับแรงงานที่สอบมานะครับ อย่างที่บอกนะครับพี่น้อง ถ้าสอบมาเนี่ย กรณีที่สอบมานะครับหลายคนหลายท่านก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะไปสมัครที่ไหนนะครับไปสมัครที่ไหนจะต้องทำยังไงนะครับพี่น้องก็ที่บอกก็คือขั้นตอนการสมัครเนี่ยเราจะไปสมัครที่กรมแรงงานเลยไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับคนที่จะมา ในแท็กนะครับหรือว่าคน มีวีซ่าคนแรงงาน EPS เนี่ยนะครับพี่น้องอย่าไปสมัครที่กรมแรงงานนะครับอย่าไปสมัครที่กรมแรงงานนะครับ ให้ไปสมัครเรียนภาษาก่อนนะครับที่โรงเรียน สอนภาษานะครับโรงเรียนสอนภาษา ในแต่ละจังหวัดนะครับในแต่ละจังหวัดอย่างภาคอีสานเนี่ยที่ขึ้นชื่อก็คืออุดรธานีนะครับแล้วก็โคราชนะครับพี่น้องนครราชสีมาเรานี่เองนะครับ ก็อย่างที่ ผ่านตรงของ กรมแรงงานใช่ไหมครับพี่น้องจะต้องไปทำการเรียนภาษาให้จบหลักสูตรเขาก่อนนะครับจบหลักสูตรเขาก่อนนะครับแล้วกำหนดสอบนะครับอันนี้กรมแรงงานถึงจะเป็นผู้กำหนดสอบนะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าเราไปสมัครที่กรมแรงงานเลยนะครับ เราต้องเรียนให้ได้ภาษาก่อนนะครับพี่น้องเราต้องเรียนให้ได้ภาษาก่อนนะครับค่าใช้จ่ายการเรียนภาษาก็อยู่ที่ประมาณหมื่นนะครับหมื่นนิดๆนะครับพี่น้องหมื่นนิดๆนะครับจบหลักสูตรนะครับแล้วก็ทาง โรงเรียนสอนภาษานะครับโรงเรียนสอนภาษาก็จะ ให้ เราเนี่ยนะครับก็จะเอาชื่อเราเนี่ยไปลงสมัครสอบวันไหนวันไหนนะครับเขาก็จะบอกเองนะครับก็จะนัดวันสอบเรานะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับช่วงนี้เป็นข่าวดีสำหรับแรงงาน EPS นะครับพี่น้อง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่ จะ สมัครสอบนะครับผู้ที่จะมาสมัครสอบเนี่ยผู้ที่จะเรียนภาษาเนี่ยจะต้องมีอายุเท่าไหร่นะครับก็คืออายุเนี่ยทั้งหญิงทั้งชายนะครับจะอยู่ที่ประมาณอาจจะอยู่ที่อายุที่18ปีถึง39ปีนะครับพี่น้อง18ถึง39ปีนะครับย้ำนะครับ18ถึง39ปีคุณมีโอกาสที่จะไปเรียนภาษาแล้วก็สอบนะครับสอบ ให้ผ่านนะครับสอบผ่านแล้วก็เข้ามาทำงานที่เกาหลีใต้ได้นะครับแต่ก็การที่เข้ามาทำงานในเกาหลีใต้ก็ไม่ใช่ว่าจะ มาแล้วก็จะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับพี่น้อง บอกไว้ก่อนนะครับ แรงงานที่ถูกกฎหมายนี่นะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาแล้วก็จะ ไปทำงานแต่ละที่เนี่ยจะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับบางคนมาก็เจองานที่ลำบากนะครับพี่น้องบางคนมาก็เจองานที่สบายหน่อยงานมีโอนะครับงานมีโอ แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่าแรงเกาหลีก็ ขึ้นมานะครับพี่น้องปี 2023 หรือปี 2566 เราเนี่ย ค่าแรงขึ้นมานะครับพี่น้องอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับขึ้นมาที่2ล้านกว่านิดๆแล้วนะครับพี่น้องชั่วโมงโอก็ตก เข้าไปชั่วโมงหนึ่งก็ หลายพันวอนนะครับพี่น้องก็ ยังไงก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่าผมแล้วกันนะครับว่า ค่าแรงในปี 2566 หรือว่า 2023 เนี่ยค่าแรงของเกาหลีใต้อัพขึ้นมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่ค่าครองชีพของเกาหลีใต้ก็คือขึ้นตามเหมือนกันนะครับขึ้นตามค่าแรงเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ ขึ้นค่าแรงทุกปีนะพี่น้องขึ้นค่าแรงทุกปีนะครับเป็นประเทศที่ขึ้นค่าแรงทุกปีนะครับชั่วโมงโอชั่วโมงอะไรก็ขึ้นทุกปีนะครับ แต่ก็มันใครที่มาทำงานแล้วก็โชคดีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีไปนะครับพี่น้องบางคนก็มาถึง ทำงานไม่ไหวนะครับขอย้ายงานนะครับขอย้ายงานบางทีเถ้าแก่ก็ไม่ให้ย้ายก็มีนะครับพี่น้องไม่ให้ย้ายแล้วก็จะบอกจะส่งกลับอย่างเดียวก็มีนะครับยกเลิกสัญญาจ้างส่งกลับอย่างเดียวนะครับเขาไม่เซ็นให้เราว่าให้เราได้ย้ายงานได้นะครับพี่น้องกรณีแบบนี้ก็มีนะครับผมบอกให้ก่อนนะครับพี่น้อง งานนะครับงานเกาหลีใต้นะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับพี่น้องถ้าเป็นผู้ชายอย่ามางานเกษตรนะครับ อย่ามางานเกษตรนะครับพี่น้องแต่ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้า อย่างที่เจอมาที่เห็นมานะครับที่พี่น้องเราเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นคนวีคนแท็กนะครับถ้าเข้ามาก็ จะบางคนก็จะบอกว่ามันเงินมันน้อยนะครับเวลาพักมันไม่มีเวลาหยุดไม่มีนะครับพี่น้องเต็มที่นะครับงานเกษตรของเกาหลีใต้ก็คือหยุดเสาร์เว้นเสาร์นะครับพี่น้องหยุดเสาร์เว้นเสาร์เท่านั้นเองนะครับหยุดแค่เสาร์เว้นเสาร์นะครับงานเกษตรเนี่ยบางคนก็เป็นสวนดอกไม้บางคนก็เป็นผักอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นสวนดอกไม้ก็บางทีอาจจะได้ต้องได้ฉีดยานะครับพี่น้องต้องได้ฉีดยาดอกไม้อย่างเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นงานพวก ผักอย่างเงี้ยบางทียกผัก นะครับยกหนักมากเงี้ยพี่น้องยกผักหนักมากแล้วก็ บางทีงานมีบ้างไม่มีบ้างนะครับเพราะว่าผักเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ปลูกตลอดนะครับพี่น้องช่วงหน้าหนาวอาจจะไม่ได้ปลูกหรืองานน้อยอย่างเงี้ย เราก็อาจจะได้เงินน้อยตามอย่างนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าสัญญาจ้างในเกาหลีนะครับบอกจริงๆนะครับสัญญาจ้างของนายจ้างในเกาหลีเนี่ยบางทีมันไม่แน่นอนนะครับมันไม่แน่นอนนะครับ ก็คือเราได้มาแบบนี้แต่เราทำแบบนี้นะครับที่พักที่การอยู่การกินนะครับสารพัดที่เราจะเจอนะครับพี่น้องก็ ยังไงก็ ดูให้ดีก่อนนะครับถ้าจะสมัครสอบมาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับผมบอกให้เลยว่า ขอให้เป็น อุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมโรงงานนะครับพี่น้องอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นโรงงานนะครับแล้วก็เป็นงานก่อสร้างก็ได้นะครับพี่น้องเพราะว่างานก่อสร้างเนี่ยถือว่ารายได้เยอะมากหลักงานโรงงานก็จะมีโอนะครับพี่น้องจะมีโอทำนะครับที่พักก็อาจจะโอเคนะครับอาจจะตามที่ ตรงสัญญาจ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่แน่นอนนะครับพี่น้องผมเคยบอกไว้ตลอดนะครับว่าเกาหลีใต้ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆสำหรับแรงงานนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วก็ขอให้อดทนนะครับพี่น้องขอให้อดทนนะครับอากาศหนาวก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับเสื้อผ้าหนาๆนะครับพี่น้องเราเข้ามาใหม่เนี่ยบางคนยังปรับตัวไม่ได้นะครับอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดได้นะครับพี่น้องอย่างนี้ก็เสื้อผ้าหนาๆอุ่นๆไว้นะครับเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าช่วงที่เราเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูไหนนะครับการเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับพี่น้องนะครับเราต้องศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่จะมาจากบ้านเราเนี่ย ขั้นตอนที่จะมาจากบ้านเราการที่จะสอบมาการที่จะเดินทางมาเข้ามาเกาหลีได้ยังไงเนี่ยก็คือต้องผ่าน กรมแรงงานให้ถูกกฎหมายนะครับต้องผ่านการเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาก่อนนะครับพี่น้องแล้วเขาจะส่งชื่อส่งอะไรเราไป สอบอีกทีหนึ่งกับกรมแรงงานไปสมัครที่กรมแรงงานนะครับพี่น้องก็ให้พี่น้องได้เข้าใจไว้นะครับถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาทำงาน ในเกาหลีใต้นะครับผมยังไงก็ ขอให้ได้สอบกันเข้ามาทำงานกันเยอะๆนะครับเพราะว่าค่าแรงก็ถือว่าโอเคนะครับผมเข้ามาแล้วก็ใช้ความอดทนให้มากนะครับ แล้วงานไหนที่ เราสมควรที่จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่สอบเข้ามาก็ผมก็บอกไปแล้วนะครับอย่างงานเกษตรปศุสัตว์เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ผมก็ งานดีก็คือพวกงานอุตสาหกรรมงานโรงงานแล้วก็ งาน ก่อสร้างนะครับพี่น้องนะครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการพูดถึงแรงงาน EPS โดยเฉพาะนะครับพี่น้องแรงงาน EPS โดยเฉพาะนะครับถึงขั้นตอนการที่จะเข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วต้อง เจออะไรบ้างนะครับพี่น้องนะครับยังไงก็ย้อนไปดูคลิปเก่านะครับพี่น้องมีอยู่หลายอย่างที่ผมทำไว้นะครับเรื่องค่าแรงนะครับพี่น้องก็ขอบพระคุณนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รัฐพาเที่ยว Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับ